สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามากันเลยค่ะพี่ขาเรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ พี่ขานะคะ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นี่จะมีรอยจานนะคะ พี่ขานะคะลองสังเกตดูนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาเป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพระปิดตาเก่าๆเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพระปิดตาเก่าๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ พี่ขา อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะเหรียญหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อรุ่งนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่อรุ่งค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขานะคะเหรียญกลมพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวย600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่1นะคะ พี่ขานะคะ สมเด็จองค์ที่1นี่หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาสมเด็จองค์ที่1ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่2นะคะ พี่ขาสมเด็จองค์ที่2นี่ก็ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะ พี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ สมเด็จองค์ที่2ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่3นะคะ พี่ขานะคะ สมเด็จองค์ที่3นี่ก็ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ สมเด็จองค์ที่3ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ สมเด็จองค์ที่3ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่4นะคะ พี่ขานะคะ สมเด็จองค์ที่4นี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ สมเด็จองค์ที่4ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณเก่าๆค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาเหรียญอาจารย์ศรีค่ะพี่ขาอาจารย์ลีค่ะพี่ อาจารย์ลีหรืออาจารย์ศรีนะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ เหรียญอาจารย์ลีนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ ภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ อันนี้เป็นเม็ด ของหลวงปู่สุขค่ะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาลูกสะกดหลวงปู่สุขนี่หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่นะคะลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะพี่ขา700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นผ้าปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาผ้าปิดตามาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700บาทค่ะพี่ปิดตานี่ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญอาจารย์จงนะคะพี่ขานะคะเขียนว่าอาจารย์หลวงพ่อจงค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดก็แคปรูปมาเดี๋ยวหนูถ่ายภาพเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขาแอดมาเป็นเพื่อนในไลน์เลยค่ะพี่ขาเบอร์ที่จะแอดเบอร์ไลน์หนูจะเขียนไว้ใต้คลิปทุกเบอร์นะคะพี่ขานะคะพี่ลองกดดูนะคะพี่ขาแล้วจะขึ้นว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้ค่ะพี่ขานั่นแหละค่ะคือไลน์หนูค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาเดี๋ยวหลวงพ่อจงนี้นะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่600บาทค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเดี๋ยวหลวงพ่อจงค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่ทิมนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ขานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นพระพุทธชินราชอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อพระพุทธชินราชขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเหรียญพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขานะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่700บาทค่ะพี่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ ส่วนอันนี้เป็น พระปกโพค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะคะพี่ขาพระปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีอย่างนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขานะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขานะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะส่วนอันนี้เป็นพระโบราณค่ะพี่ขาหนูไม่รู้ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่ขาหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะทุกองค์มีเก็บปลายทางหมดนะคะพี่ขาพี่จะสั่ง2องค์3องค์ก็50บาทค่ะพี่องค์เดียวปลายทางก็50บาทนะคะพี่ขานะคะเพราะฉะนั้นพี่ต้องสั่ง2 3องค์4องค์ถึงจะคุ้มค่ะพี่ <laughs> แม่ค้าก็พูดไป อันนี้เป็นรูปหล่อพิมพ์สองหน้าค่ะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขานะคะรูปหล่อพิมพ์สองหน้านี่หนูขอไว้ที่600นะคะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ1หน้าอันนี้2หน้านะคะพี่ขานะคะส่วนหน้าข้างก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขารูปหล่อพิมพ์สองหน้านี่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าผิดตาอะไรพังปากกาอะไรเนี่ยหนูก็พูดไม่ค่อย จะเก่งพังปากกาหรือพังปากกาอะไรสักอย่างนึงนะคะเนี่ยอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาปิดตานี้หนูขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อค่ะพี่ขารูปหล่อไม่รู้ที่ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้ไม่ใช่รูปหล่อพูดผิดเหรียญค่ะพี่เหรียญค่ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะเหรียญเก่าๆจ้าส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เขียว รูปหล่อหลวงปู่เขียวค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่เขียวนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดก็แอดไลน์มากันได้นะคะพี่ขานะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เขียว600บาทค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนนะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นพระสมเด็จก้อนนะคะพี่ขา1ก้อนก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่ดิ1 2 3 4 5ฝั่งนี้5แล้วนะ5แล้ว6 7 8 9เนี่ยก้อนนี้จะมีอยู่9องค์ค่ะพี่9องค์หนูขอ800บาทค่ะพี่สมเด็จก้อนนี้นะคะพี่ขามีอยู่9องค์ค่ะพี่หนูขอไว้ที่800บาทค่ะพี่ขาพี่ซื้อก้อนนี้ไปพี่ก็คุ้มเลยค่ะพี่ขาได้ตั้ง9องค์นึงค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ขาสมเด็จก้อนนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ขา800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาได้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายให้ดูนะคะพี่ขานะคะสมเด็จก้อนนะคะพี่ขาขอไว้ที่900บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ยด้านหลังเหมือนเป็น ทรงเหมือนหนุมานค่ะพี่อันนี้หนูไม่ทราบนะคะพี่ขาด้านหลังไม่ใช่นะไม่มีอันนี้ก็ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีแต่ด้านนี้จะเป็นหนุมานนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา600บาทค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ อ่านก่อน หลวงพ่อโมชัยนาทอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโมชัยนาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อโมนี่หนูขอไว้ที่600บาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อโมชัยนาทนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อโมชัยนาทค่ะนะคะหลวงพ่อโมชัยนาทค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นข้อมือหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาข้อมือปู่สุขนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขานะคะข้อมือหลวงปู่สุขนี่หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขาข้อมือหลวงปู่สุขค่ะ600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็น สร้อยคอเหมือนสร้อยคอค่ะพี่เพราะว่ามันยาวเนาะเราก็เรียกว่าสร้อยคอค่ะอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะสร้อยคอหลวงพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขานะพร้อมตะกรุดค่ะพี่ขาตะกรุดสร้อยคอหลวงพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่700บาทค่ะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่จะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นหลวงตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี้ขอไว้ที่800บาทนะคะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะนะคะสนใจโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะโทรกันเข้ามาคุยกันได้ค่ะพี่ขานะคะตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกขอไว้ที่800บาทนะจ๊ะพี่จ๋า800บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นมีดค่ะพี่ขาอันนี้เป็นมีดชุดนะคะพี่มีดชุดพร้อมรูปหล่อพร้อมมีดมีสิงมีตะกรุดนะคะตะกรุดอยู่ตรงนี้มีสิงก็มีเชือกอะไรไม่รู้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาชุดนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขานะคะพี่ซื้อไปก็คุ้มแล้วค่ะพี่ขาชุดนี้ได้ตั้งหลายอย่างนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขามีดชุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขามีดชุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะเป็นมีดชุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50บาทค่ะส่วนอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอันนี้ขอไว้ที่800บาทนะคะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะสนใจก็บูชากันได้นะคะพี่ขานะคะขนาดตั้งหิ้งพระสวยมากเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ขานะคะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งค่ะ อันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งนะคะพี่ขาแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ขานะคะ ตลับสีผึ้งของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ตลับ 1,500 บาทนะคะ พี่ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะ พี่ขา 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจก็ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ขาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะ พี่ขานะคะ ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ เนี่ยค่ะ ตลับนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่ขา 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้ค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงก็แคปรูปมาค่ะพี่ขาเดี๋ยว add ไลน์ไปถ่ายรูปให้ใหม่ได้ค่ะพี่ขานะคะตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เปิดไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทกันเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขานะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่กันช่วยกันอุดหนุนค่ะพี่ขา EP นี้หนูไปก่อนนะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ